รุ่นนี้นะคะได้แรงบันดาลใจจากห้องเสื้อชั้นสูงของต่างประเทศค่ะ เขาทำขายในราคาหลักหมื่น นิสานำเสนอให้ในราคาหลักพัน ดูกันให้จบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนิสาเสื้อสวยกันอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เป็นแบบใหม่ค่ะ นี่ไปเห็นงานของห้องเสื้อเจ้าหนึ่งนะคะ ที่เขาทำขายเป็นห้องเสื้อต่างประเทศค่ะ แล้วแบบนี่เห็นแบบปุ๊บนี่รู้สึกเลยว่า เอ้ย เราทำได้ และทำในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ออกมาเป็นแบบที่เห็นนี้นะคะ น่ารักมากๆ แบบสวยมากนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดงานกันเลยดีกว่านะคะ ตัวเสื้อนะคะจะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ นี่เลย เสื้อตรงนี้จะเป็นไหมจิตรลดานะคะ ติเกตค่ะแบบนี้นะคะ ติดโบ3จุดชักโบเป็นโบกลมแบบนี้ เดี๋ยวนี้ให้ดูเนี่ยค่ะ เนี่ยติดไว้ตรงนี้3จุดแบบนี้นะคะ ท่านไหนไม่ชอบสามารถเลาะโบออกได้นะคะ เลาะจากด้านในรับรองว่าผ้าไม่เป็นรอยค่ะ แขนทั้งแขนนะคะ เป็นลูกไม้เต็มชิ้น เป็นลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ นี่อยากให้ดูลูกไม้ลายสวยมากเห็นไหมคะ เขาเล่นแสงเล่นไฟเลย ไม่จำเป็นต้องมีเลื่อม ตัวนี้ไม่มีเลื่อมนะคะ เป็นผ้าไม่มีเลื่อม ใส่ง่ายใส่สบายไม่คันค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ผ้าเขาสวยมากเนื่องจากว่าความฝรั่งเศสของเขานะคะ และตรงนี้นี่ใส่ผ้าซับในตะข่ายไว้ให้ค่ะ เต็มชิ้นเลยนะคะ กุ้นวงแขนไว้ให้เช่นกันค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ต่อเอว และจะบอกถึงความพิเศษของรุ่นนี้ไว้ว่าหลายท่านเห็นว่ารูดเอวอ่ะอาจจะกลัวว่าอ้วนใช่ไหมคะ แต่ในแพทเทิร์นน่ะนี่ว่าเป็นเอวโค้งไว้ ตรงนี้ก็โค้งไว้ ตรงนี้โค้งไว้ ดังนั้นใส่ยังไงก็ไม่อ้วน ตัวนี้เก็บทรงดีจริงๆค่ะ เนี่ยมองจากด้านข้างเห็นไหมคะว่าเขาจะไม่พองเลยนะคะ เนี่ยใส่แล้วคือแบบ confirm ความสวยงามจริงๆนะคะ และรับรองว่าหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนค่ะ เมื่อสวมใส่นะคะ หัวซิปจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ นี่ให้ช่างใส่ซิปจนถึงปลายตรงนี้เลย หมายความว่าลูกค้าสามารถรูดซิปลงและสวมจากด้านล่างขึ้นมาได้นะคะ ก็ใส่ง่ายเช่นเคยค่ะงานของเรานะคะ แบบน่ารักมากจริงๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูสีแรกกันเลยนะคะ สีแรกจะเป็นสีทองอ่อนที่นี่ใส่อยู่นี้นะคะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ อยู่ในไม้แขวนยังน่ารักขนาดนี้ ยังสวยงามขนาดนี้นะคะ ขึ้นรูปนิ่งเลยค่ะ สีแรกนี่นะคะจะเป็นสีทองอ่อนนะคะ เข้ามาคราวที่แล้ว สีทองอ่อนคราวที่แล้ว ถามหากันจนถึงทุกวันนี้นะคะ วันนี้กลับมาในแบบนี้ต้องจองกันให้ทันแล้วนะคะ สวยงามมากจริงๆ คือแบบด้วยความแบบของเขา ด้วยความลูกไม้ฝรั่งเศสของเขา มัน perfect ลงตัวมากจริงๆค่ะ ค่ะ และสีที่2นะคะ ก็จะเป็นสีฟ้านกพิราบนะคะ เหมือนเช่นเคยค่ะ ฟ้าอมเทา ถามหากันเยอะมาก เพราะว่าสีนี้เป็นสีสุภาพนะคะ และใส่กับผ้าถุงรอดแทบทุกสีไม่ต้องคิดเยอะเรื่องผ้าถุงนะคะ ใส่ง่ายใส่สบายใส่ไปได้ทุกงานนะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นรูปนิ่งตามที่เห็นนะคะ สีฟ้าอมเทาของเราค่ะ สีนกพิราบนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เป็นสีที่3นะคะ รุ่นนี้ สีขาวถามกันเยอะมาก หลายท่านน่ะได้รับการ์ดเชิญแล้วต้องเป็นผู้ใหญ่ในงานต้องไปอุ้มไตรใช่ไหมคะ ต้องไปถืออันดับ รับรองว่าได้รูปสวยแน่นอนค่ะ ใส่เสื้อรุ่นนี้ถ่ายมุมไหนก็สวยนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ถ่ายมุมไหนก็สวยจริงๆ งานสำคัญ งานพิธี มีรูปถ่ายของเราใส่เสื้อสวยๆ เวลาเก็บรูปไว้แล้วก็ภูมิใจในตัวเองนะคะ โอเค และสีสุดท้ายค่ะ สีดำนะคะ ก็มีถามกันเข้ามาเรื่อยๆ ว่าเมื่อไหร่จะทำเสื้อดำอีก จัดให้ในรุ่นนี้แล้วนะคะ สุภาพนะคะ ไม่เห็นสายเสื้อชั้นใน แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ คือไปได้ค่ะ เรียบร้อยเหมาะสมกับเพศกาลเทศะแน่นอนค่ะ ก็รูปสำหรับรูปสีดำนะคะ นี่จะปรับแสงขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นรายละเอียดงานโดยชัดเจนนะคะ แต่ของจริงคือสีดำสนิทแน่นอนค่ะ โอเคนะคะ สีสีตามที่นิสาส่งให้ดูเลย อยากให้ดูแบบนี้กันอีกครั้งหนึ่งเห็นใช่ไหมคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ ก็รุ่นนี้นะคะจัดให้ในราคา 1,350 บาทเท่านั้น มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สอบถามแอดมินได้เลยค่ะ ติดต่อทางร้านนะคะ 2 ช่องทางนี้ อ้อลืมแจ้ง มีไซส์ 5 ไซส์เหมือนเดิมนะคะ 38 40 42 44 แล้วก็ 46 ค่ะ ใครใช้ไซส์ไหนแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ ทีมงานของนิสารอรับใช้ท่านอยู่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ นิสาขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ